โลทืบ
สวัสดีครับ8 โมงแล้วทุกคน จุ้ย
10 นาทีผมเลย
จุ้ย โอ้ย สวัสดีนะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ไปทำงานกันดีกว่า อากาศเย็นจังวะ ไม่ทำไรอ่ะ
แต่งหน้าครับมันเอฟเฟกต์มันต้องใช้เวลานิดนึง
อ๋อแต่งหน้าเดินทางแต่งหน้าไปเที่ยวเหรอ
ไปงานครับไปงานครับไปงาน
อ๋อ
แต่ก็คือหัวหน้าเราก็คือ นะฮะ
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ
ไปเดินทางพี่จุ้ย ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับมารับนะ จัดของครับผมตอนนี้ก็กำลังจัดของกันอยู่ครับกำลังย้ายของย้ายกลองเพื่อที่จะเอาไปงานอย่างต้นจามจุรียักษ์นะครับวันนี้เราจะไปคันขาวใหญ่กัน1คันแล้วก็คันเล็ก1คัน อากาศเย็นครับวันนี้ ฮู้ฮู้ทำไมมันอากาศกลับมาเย็นอีกแล้ววะ เอ้ย นะ โอเคเดี๋ยวไปจัดชุดจัดอะไรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ไปงานกัน ไปปลุกพี่จุ้ยก่อนพี่จุ้ยยังไม่ตื่นเลย จัดของครับผม จัดของ จุ้ยตื่นยังวะ จุ้ย
ผมเฮีย
พี่จุ้ย
ไม่รู้
ถ้าไม่ไปนอนนี่ก็ได้นะ
ได้
ให้ตังค์เหมือนเดิมแหละ
ได้เหรอ
อะไร
แต่งตัวทำงานแต่งตัว
อะ
ชุดสีอะไรใส่สีอะไร
อะไรสีดำ
ไหน
นู่น
แต่งตัวไปเลยนะแต่งตัวแต่งหน้าทำผมก่อน
เหมือนคนเมาอ่ะ
เป็นนักแสดงที่ดี
แต่งตัวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต้นจามจุรียักษ์นะครับผมอยู่ที่ด่านมะขามเตี้ยนะจากนี่ไปก็ประมาณ1 ชั่วโมง นะฮะ โอเคโหดูสิมาถึงก็นั่งแอคอีกแล้ว นั่งแอคอีกแล้วดูนู่นดูนู่น ดูดิ แอคอีกแล้ว จะต้องแบบแอคอะไรก็ไม่รู้แบบดูดิ จะต้องแบบนั่งพร้อม ติดแอคซะแล้ว
เฮ้ยรองเท้าใส่รถใช่ไหม
เนี่ยขนาดมือยังต้องแบบ ดูดิ เวลาชี้ทางไปนี่ชี้ไง
ไม่เดี๋ยวเรา ออกหน้าบ้านก่อน
หน้าบ้านเสร็จปุ๊บ
นะ หน้าบ้านแล้วเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวเรายูเทิร์น เสร็จแล้วปั๊บมันจะผ่านตรงเขาอ่ะ
โอ้โห ติดแอค ติดหรูต้อง iPhone แต่ถ้าอยากโดนต้องเจอเรา นี่เวลา ปวดหัว ไปครับผม โอ้ย เป็นไรอะ
เราเติมแก๊ส
ไปเติมแก๊สก่อน
แล้วเติมแก๊สเติมไป
โอ้ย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  ไหวไหมเนี่ย ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
เออไม่ได้
ตอนนี้นะครับเราก็มาจากอดีตตอนนี้ปี 2017 ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ปรับวะ ดูดิ
ไม่อัปเดตอ่ะ
กล้องหน้ารถมันไม่อัปเดตอ่ะใครจะเชื่อผมเนี่ยจะหาว่าผมโกหกอีก อดีตนะ อดีตดู คุณอย่าเสแสร้งว่าคุณอ่อนแอดิ
การแสดง
แวะเติมแก๊สครับตอนนี้เราต้องเดินทางแต่ว่าแก๊สไม่มีเลย ห่างจากเนี่ยจุดหมายปลายทางเราห่างประมาณ50นาที ทำไมเราถึงไม่บอกว่าเป็นกิโลรู้ป่ะ
ครับ
อันนี้คือหลักสากล
อ่า
หลักสากลในที่นี้ก็คือเรานับเวลาแบบอเมริกา
อ่า
เนี่ยสมมติว่าถ้าผมโทรหาพี่อีกเมื่อไหร่จะถึงเขาจะไม่บอกว่าอ๋ออีก20โลไม่ใช่เขาจะยึด minute เป็นหลัก
อืม
minute นะก็คือนาทีเขาจะยึดนาทีเป็นหลัก
ครับ
เขาจะไม่บอกเป็นกิโลบอกโอเคห่างจากนี้20นาที เราจะรู้แน่นอนว่าเราไม่รู้
ว่าอีก20 นาทีถึง
ไม่ชัวร์ว่าคำว่า20กิโลเนี่ย มันจะเจอเส้นทางหรือว่าอะไรที่ทำให้เวลามันลดทอนไหมดังนั้นเวลาบอกไว้ว่าอีกกี่นาทีถึง
อ๋อแต่เวลาคือจะไม่
อันนี้คือยึดตามสากล
ครับ
นะมีความรู้
แต่ถ้าบ้านเราอ่ะ
บ้านเราก็ นัด4 โมงก็มาสัก6 โมงเย็นอะไรเงี้ย
ปกติ กำลังอาบน้ำ
ก็นัด8 โมงก็ตื่น 8 โมงไง
อ่า อ่าแล้ว8 โมงโมง เออ
ล้อหมุน8 โมง
เออก็ใกล้จะถึงแล้วนี่คือ
ตื่นกี่โมง ใกล้ถึงคืออาบน้ำแปรงฟัน
ใกล้ถึงแล้วนี่เนี่ยได้อยู่หน้างานแล้ว
ใกล้ถึง หน้างาน
กำลัง
กำลังแว้น เข้าซอยแล้ว
อ่า
เข้าซอยแล้วคือ
แล้ว
ครึ่งทางแล้ว
แวะเติมแก๊ส
แบบดูแก นะ
Thailand only
อย่าไปยึดเลย พี่เดี๋ยว
ครับ
เราจะแวะเซเว่นกันแต่ว่า
แล้วเดี๋ยว เจอเซเว่นซ้ายมือก็แวะหน่อย
ใช่ถ้าเราเจอเซเว่นซ้ายมือเราจะแวะเลย
เออ
แต่ถ้าอยู่ขวามือเนี่ย
ไม่เอา
ถ้าเกิดอยู่ขวามือแบบริมซอยอย่างเงี้ย
อ่าไม่
ไม่แวะ
เราแวะฝั่งซ้าย
แต่ จะอยู่เนี่ยซ้ายมืออย่างเงี้ยจะแวะแต่เซเว่นมันอยู่เนี้ย
อ่าแวะเลย แล้วก็เมื่อกี้ผ่านมาไง
เนี่ยอยู่ข้างๆเงี้ย
อ่า
ไม่เอา
ไม่แวะไม่แวะ
มันผิดหลักเรา
ใช่เราเข้าซ้ายเราเข้าซ้าย
เพราะเดี๋ยวมันไม่ทัน
ใช่
มันเสียเวลาแบบเดิน3 ก้าว
เออ
แบบเดินข้ามถนน อย่างถนนเงี้ย
เออ
ถ้าเซเว่นอยู่ขวามือเนี่ยไม่แวะ
ไม่แวะไม่แวะ
ไม่เอามันเสียเวลาเรา
ใช่
แต่ถ้าเซเว่นอยู่ซ้ายมือเนี่ย
อ่าแวะเลย
เราจะแวะแต่มันไม่มีอ่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้เราผ่านเซเว่นขวามือมา
ใช่
อีก 200 เมตร
4 สาขา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เออ
323
เออ ณ
ภูเขา
ณแห่งนี้ที่พักจิต
ภูเขา
ณแห่งนี้มี
แต่ที่เนี้ยมันไม่ใช่ของเรา
มากมาย ฮะ
ที่เนี้ยมันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราจริงที่ตรงนี้มันไม่ใช่ของเรานะ
เออไม่ใช่แหละ
ใช่เพราะว่าเป็นภูเขา
ภูเขาไม่ใช่ภูเรา
ใช่ ช็อตด้วย
จอร์จด้วย ได้
โอโอปักใต้บ้าอะ
ไม่ใช่เมืองการ
เราก็ร้องให้เป็นเพลงเมืองกาญเลย
เออ
โอโอเมืองกาญบ้านเรา
เมืองการ
โอโอเมืองกาญบ้านเรา
มีน้ำภูเขา
มีเขา มีน้ำ
มีเขา
มีเขา
บ้านเรา
ก็บ้านเรา วัดถ้ำเขาแหลม
เขาแหลม
นู่นน่ะสวยมากเลยตรงนู้นน่ะ
เออ
แต่ตอนนี้เราหลงอยู่
ไม่หลง
ฮะ
ไม่หลง
ไม่หลงนะ
ไม่รู้
ตอนนี้กำลังทะเลาะกับ GPS อยู่นะครับ อ้าวเซเว่นเอาไง
ไปเถอะ
ไปก่อนเนาะ ตอนนี้เรากำลัง แต่เซเว่นอยู่ฝั่งนี้นะ
แต่ว่ามันอยู่ในปั๊มไง
มันอยู่ในปั๊มเราไม่แวะ
เราไม่ได้เราไปเซเว่นซ้ายมือติดถนน
ใช่มันเราแวะเซเว่นต้องเซเว่นติดถนน
ซ้ายมือ
ใช่แต่ตอนนี้เราหลง
ไม่หลง
แต่อีกคันหนึ่งก็ถึงกันแล้วเนี่ย
ใช่
เรายังงงงวยกับต้นจามจุรียักษ์เลยเอ้ยนี่ไงป้ายซากุระอีกแล้ว
แล้วเราไปไหน
จามจุรี
ตอนนี้ป้าย
ซากุระ ซากุระการ ไม่ดิเราต้องไป
จามจุรี
หลงอยู่ครับไป ถึงแล้วครับผมเนี่ย ต้นจาม
เนี่ยใหญ่เลย
เนี่ยต้นแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ต้นนี้
อ๋อต้นนี้
หรือต้นนู้นนู้นนู้นนี่เนี่ย
นู่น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 นะ
ต้นจริงนะ
อ๋อนู่นไง
นี่ว่าที่แต่งตัวปะเนี่ยมีกองยาวด้วย
เนี่ย ใช่เนี่ยต้นจามจุรียักษ์
จุลี
เนี่ยแต่มันยักษ์จริงนะดูดิ
ใหญ่
ใหญ่ ฟราง
ต้นอะไรต้นจามจุรีนะ
จามจุรียักษ์
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
จามจุรียักษ์
ทำไมอ่ะ
ทำไมเถอะ
ถึง โอ้ ถึงแล้วครับผมตอนนี้ก็คือเซตกองเสร็จแล้วนะฮะเราเอากองวางไว้ตรงนู้นแล้วนะฮะก็เซตกองเรียบร้อย นี่คือต้นจามจุรียักษ์ครับผม อยู่จังหวัดกาญจนบุรียักษ์ปะล่ะดูดิ นะนี่คือต้นจามจุรียักษ์ครับอยู่ที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยนะครับจังหวัดกาญจนบุรี ยักษ์ปะล่ะดูดิยักษ์ไม่ยักษ์โคตรใหญ่นะครับนี่ฮะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น ที่นี่นะครับในงานโครงการ เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์กลุ่มอารยธรรมธราวดีจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนี่คือชื่องานครับ จะยาวไปไหนนะฮะไม่เป็นไรครับชื่องานไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับบ๊ายบายทำไมครับกล้องผมหันทางนี้ครับ
หนูว่าต้องมีกระเป๋าอะ
แมนแมนอันนี้แมนใช่
อ๋อเหรอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เราแอบเราแมนนะครับเนี่ย
ครับ
คุยกันแบบแมนๆนะครับ วันนี้เล่นไปแล้วครับผม
ปวดฉี่มากครับ
<laughs> ก็แถวนี้แหละครับตามอัธยาศัยนะครับ
อัธยาศัยครับจะดีฮะ
ครับผม นี่คือเป็นปู่นะครับ
ครับเป็นวันนี้เล่นเป็นปู่คุชงนาคราชครับ
ครับผมแต่ยังไม่เข้าตอนนี้ยังไม่เข้าร่าง
ยังต้องเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยัง ใช่ครับนี่ฮะตอนนี้เป็นแบบร่างซูเปอร์ไซย่าอยู่ นะฮะ
เดี๋ยวหนูไป
เช้าก็กินกาแฟเที่ยงก็กินกาแฟถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ เช้าตื่นก็กินแต่กาแฟกาแฟ
แล้วกลางคืนล่ะ
ฮะ
กลางคืนล่ะ
ก็เช้าตื่นก็กินแต่กาแฟกาแฟ
อ่า
แมวน้อยคอยรัก คุณผู้ชมครับคุณดูมันนอนนี่ครับ นอนโคตรอาร์ตอ่ะนี่คือการนอนแบบอาร์ต เฮ้ย คือนอนแบบมือนึงแอคอ่ะเนี่ยนอนติดแอคซะแล้ว ติดแอคเนี่ยของจริง เรามาดูวิธีการนอนแบบนอนติดแอคนะครับ นี่ครับ นี่ติดแอคซะแล้ว เนี่ย ต้องแอคต้องนอนแบบแอคนะเห็นไหมโอ้โหแอคแอคเลยกล้องมาแอคแอคแล้วแอคไปแล้วเนี่ยไม่ได้ ติดแอคโอ้โห สวยงามเห็นไหม
นี่อ่ะ ท็อปด้วยชีวิตท็อปด้วยนี่อ่ะ
ท็อป ตาโท
โอ้
ธรรมดาที่ไหน
อ่า
นี่จามจุรีนะครับมาสั่งกินกันได้ครับ
จามจุรีครับ จามจุรีคาเฟ่ครับผม
ก็เขาเรียกอะไรกาแฟตามสั่ง
ครับผม
<laughs> กาแฟตามสั่งนะครับสั่งกินกันได้เลย
กินไม่ปกติไม่กินก็เหมือนไม่เหมือนคนอื่น
ขอบคุณครับ วันนี้มีพญานาคด้วยครับนี่ พญานาคเก้าเศียรครับผม นี่
ค่ะราชบุรีกาญบุรีสุพรรณบุรีนะคะ ก็เป็นการเผยแพร่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของจังหวัด เอกลักษณ์ของจังหวัด เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนช่วยกันร่วมมือกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราไว้ให้แน่นหนานะคะ เพลงพื้นบ้านนะคะ
พูดกับใครอ่ะ
แล้วมึงไม่ถ่ายเหรอกูจะรู้ได้ไงอ่ะ เห็นบอกจะถ่ายก็พูดใหญ่สิจะสันดานเลวมากเลย ลูกนรกจกกระเปรต
โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้จะแสดงแล้วครับผมนะก็โอ้โหแดดร้อนมากนะครับตอนนี้การแสดงชุดแรกก็เริ่มแล้วนะครับเป็นลำเหยนะครับของที่ไหนวะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวทำการแสดงกันอยู่นะครับกำลังจัดของนะครับ โอเคไปดูการแสดงชุดแรกกันดีกว่า
ชาวบ้านขอเอ่ยว่าจีเรียกจามจุรียักษ์ เอ่ยชาวการขอเอ่ยว่าจีเรียกจามจุรียังเอ่ย
นี่ไปก่อนเผื่อจะกินเจ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
โบครับโบครับ
ครับ
เผื่อจะกินนะ ไก่ป๊อป
ปวดหัวเลย
นี่เดี๋ยวก็ลืมหรอกจะได้เข็มนี่สำคัญเนี่ย
ไปกลับบ้านดีกว่า
กินไก่อะไร
เสร็จงานแล้วครับผมนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับเก็บของขึ้นรถอะไรหมดแล้วก็สนุกสนานนะครับวันนี้พื้นพังครับผมเล่นจนพื้นพังแต่ดีนะครับที่เกิดขึ้นกับพวกผมนะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่มานะเป็นเรื่องผมบอกเลยนะเป็นพวกผมนะครับเนี่ยเป็นไงครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
โบครับ
เมื่อกี้โบมันเกิดมันเร็วมาก
ผมเอะใจแล้ว มันต้องหักแน่
มัน เกิดขึ้นเร็วมาก
วูบเลย
ไม้หักไปแล้ว <laughs> ดีนะที่พวกผมได้เป็นนักท่องเที่ยวเดินสวยเลย โอเคไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยววันนี้มีถ่ายงานต่อด้วยครับผมไป อะไร
เฮ้ยมาแหกมากลางถนนข้างหน้านั่นน่ะ
อะไร ไหน ไหน
นั่นน่ะเฮ้ย
ยังไงอะ
ปกติเห็นแต่วัวควายนี่ม้าเนี่ย
ทำมา ตื่นเต้นที่อะไรเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
มา
เลี้ยวซ้าย
มนุษย์ต่างดาว
เออเท่ปะล่ะ
วับถึงแล้วครับผมตอนนี้ กลับมาที่บ้านแล้วนะครับก็ ตอนนี้อาเขากำลังแต่งคอสเพลย์กัน นะฮะ
ในรอบ30
เนี่ยแต่งคอสเพลย์ นี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงอันนี้คอสเป็นคอสเพลย์เป็นตัวอะไรครับ
เรียกอะไรอ่ะ
คอสเป็นตัวเองอันนี้ครับอากุ้งครับ
เป็นแอนท์แมน
นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายทำแบบเก็บภาพตำนานไว้นะครับตำนานของสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นะครับยังมีตำนานเหลืออยู่นะครับ ก่อนที่จะไม่ได้ถ่ายแกนะครับเราต้องถ่ายไว้ก่อน นะฮะเก็บไว้นะครับเป็นความทรงจำ อ๋ออาเขาอยู่กรุงเทพ อ๋อ มาเต็มองค์ครับเต็มองค์ทรงเครื่อง แล้วเอาไปเทียบกับยุคสมัยก่อน
สายพี่เปียกตีด้วยไหม
ไม่
ตีแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้ว <laughs>
เมื่อกี้บอกจะให้ลุง
เก็บไว้ อ่ะเราไปถ่ายทำกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะไปถ่ายเก็บตำนาน30 กว่าปีที่ไม่ได้จับดาบมานะครับเราจะมาถ่ายทำให้อาแกดู เก่งแล้วก็ให้ดูแบบย้อนยุคไปสมัยที่เขายังหนุ่มแน่นที่สุด ไปดูกัน
เวนหมด
กำลัง เดินทางไปถ่ายนะครับ เป็นการถ่ายแบบงงๆอยู่เหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เด็กไม่รอตังค์
งงๆเราก็งง
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะฮะ
งงไหม ฮะงงไหมเทไปละเอานี่เปลี่ยนรถแล้วเหรอครับ
เปลี่ยนรถซื้อรถใหม่แล้วครับ
เอ้ย
ครับสัมมนาก็ต้องเปลี่ยนรถดิครับได้เงิน
โอ้ย
ดูฮะสัมมนายังไม่ทันสัมมนาด้วยนี่
โอ้นี่
ลงทะเบียนมา3 คนซื้อรถแล้ว
ยอดจองขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
นี่คุณคิดหัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
38,000
โอ้โหดาวรถเลย3 คน นะฮะ ปกติครับนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้วัน ทำงานแล้วครับ นี่ริมเรียบมีไหมริมกำแพง เดี๋ยวเราจะไปหาโลในการถ่ายแบบป๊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 บ
Action
2 1เป็นไรครับ
ฮะ
เป็นไรครับ
หิวเหล้า
เอาเป็นไรครับ
เสิร์ฟเบียร์กู กลมได้
นี่ฮะอะไรนี่อะไรครับเนี่ย สวัสดีนะฮะอันนี้เด็กเด็กส่งน้ำครับนะครับโอ้นี่จ้างมา
คุณต้องวิ่งกองนู้นด้วยครับ กองนู้นเขาเริ่มถ่ายแล้วนะ
โอ้ยมีหลายกอง มีหลายกอง
แล้วก็ผิดใจกันนะ
โอ้โลกเลยโลกเลย ไม่ต้องแดกละ เสร็จแล้วครับผมปิดกล้องนะครับขอบคุณอาเปียกนะครับอาเปียกนะครับอากุ้งนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วพอตัดออกมาแล้ว วัยเท่าไหร่ครับตอนนี้
28
28นะครับ วัย <laughs> 28ครบ80เรามาดูกันนะครับว่าเนี่ยวัย60จะ70เนี่ยพอมาลองย้อนวัยในการเล่นกระบี่กระบองอีกครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้คือเอาไปทิ้งหมดแล้วใช่ไหม ฮะ โล่งเลย ทิ้งหมดเลย ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มอีกแล้วนะครับก็หมดเวลาทั้งวันเลยครับวันนี้ ก็สนุกมากครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ง่วงนอนแล้วถ่ายทั้งวันเลยวันนี้ นะฮะแล้วจะเดินทำไมเนี่ย ยังไม่ได้เอาลงเอาลงยังวะยังมั้ง เอาลงเลย อยู่หลังรถเอาคอมลงก่อน แล้วโอเคปิดคลิปวันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ